ถ้าจะ buff มาแล้วตีคนอื่นตาย2ทีแบบนี้เนี่ยพี่รอโดน nerf เลยนะครับพี่ที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับผมล้อเล่นนะทุกคนแต่วันนี้ครับผมจะพาทุกคนมารีวิวราชาปีศาจที่เพิ่งถูก buff ขึ้นมาแบบจริงๆนะรูนไอเทมพลังแฝงจะเป็นแบบไหนวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมจะเป็นยังไงมันจะเก่งขึ้นหรือโกงไปเลยวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันครับก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับทุกคนผมอยากให้ทุกคนเนี่ยฟังตรงนี้ไม่เกิน2นาทีผมจะอธิบายสิ่งที่ปรับมาใหม่ทั้งหมดของตัวละคร Volkath นะครับและ combo ใน patch นี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารีบไปฟังกันเลย รีบไปฟังกันเลยดีกว่ารีบไปฟังอะไรล่ะ <laughs> อย่างแรกครับตัวละครตัวนี้ถูกปรับมา3อย่างเลยครับทั้งสกิล1 2 3นะครับสกิล1เนี่ยเมื่อก่อนครับเวลา Volkath ใช้สกิล1เห็นปะมันต้องรอให้แบบ passive สกิล Doom ติดก่อนถึงแบบปาสกิล2พุ่งสกิล2ไปแล้วก็ค่อยเสียบปุ๊บปั๊บเลยไงติด stun แต่ patch เนี้ยหมุนปุ๊บติด stun เลยอันนี้คือสิ่งแรกที่ปรับมานะหมุนปุ๊บติด stun เลยนะครับไม่ต้องพึ่งสถานะอะไรก็ตามนะทำให้เล่นง่ายขึ้นและที่สำคัญครับเมื่อก่อนครับตัวละครของ Volkath ของเราเนี่ยเวลาใช้สกิล1ปุ๊บนะครับแล้วเราตีไม่เป็น damage ปกติแต่ patch นี้ปรับมาให้เห็นปะปรับมาให้แม่งตีเป็น true damage ทุกคนแล้วไอสถานะ true damage เนี่ยอยู่5วินะครับและที่สำคัญไอ true damage ที่อยู่5วิไอ two way เนี่ยนะครับมันสามารถใช้ตอนอยู่บนหลังม้าได้ครับก็คือเมื่อก่อนเวลาเราขึ้นม้าฮี่กับแล้วเราไล่ฟันเนี่ยเราจะไล่ฟันประมาณนี้ครับ เนี่ยเราจะไล่ฟัน damage ปกติ damage ก็โง่ damage แดงๆควายๆนะครับแต่ patch นี้ครับเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปใช้สกิล1ปุ๊บขึ้นหลังม้าไล่เสียบเป็น true damage แล้วแม่งเถื่อนสัสๆเพราะงั้น patch นี้ทำ combo ครับคือยังไงก็ควรใช้ว่าควรแล้วกันใช้สกิล1ให้โดนก่อนเพราะสกิล1โดนปุ๊บ ulti ฟันป้าบนี่ครับ true damage และไอ้ true damage ตรงนี้ครับจะแรงขึ้นตามไอเทม damage ที่เราออกมานั่นหมายความว่ายิ่งเราออกไอเทม damage เยอะๆเราจะตีเป็น true damage แรงจัดๆเลยเพราะงั้นเนี่ยบางทีก็มองว่าอาจจะไม่จำเป็นจะต้องออกของแบบ เจาะเยอะขนาดนะเพราะตีเป็น true damage อยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปอธิบายกันว่าเฮ้ยมันจะชนะตัวไหนแพ้ตัวไหน buff มาเก่งหรือโกงหรือไม่เดี๋ยวค่อยไปดูในเกม <laughs> การ combo ครับยังเหมือนเดิมนะครับเอ้ยเมื่อกี้บอกปรับสกิล1ไปแล้วใช่ปะอย่างที่บอก stun สกิล2เนี่ย damage เบาลงที่โดน buff ที่โดนปรับมา damage เบาลง ulti cooldown น้อยลงในตอนแรกหลังจากนั้นก็คล้ายๆเดิมนะครับแต่ช่วงแบบเวล4เวล8 cooldown จะน้อยลงแล้วพอเวล12เนี่ยมันก็เท่าเดิมนะครับ combo ครับสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะเกิน2นาทีปาสกิล2เหมือนเดิมแหละพุ่งสกิล2ตีสกิล1แล้วก็ขึ้น ulti ไล่ฟันนะครับหรือว่าในจังหวะที่แบบเขาเรียกว่าศัตรูมันยังไม่ได้หนีไปไหนอะไรเงี้ยนะครับเรายังแบบไม่อยากเปิด ulti นะครับยังไม่อยากเสียแบบความแข็งแกร่งของเราก็ไล่ตีแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะครับอาจจะแบบรอสกิล1รีออกมาสกิล1แล้วก็ไล่ตีขึ้นม้าไล่ฟาดไปจังหวะที่เขาใกล้ตายอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้สำหรับ Volkath นะครับอันนี้คือที่ผมอธิบายทั้งหมดแล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะไปอธิบายในส่วนของรูนไอเทมพลังแฝงที่ผมคิดว่าน่าจะ work ใน patch นี้ใครที่ไม่สนใจอยากดูการเดินเกมอะไรพวกนี้เลยสามารถกดข้ามไปได้เลยส่วนใครที่อยากจะดูไอเทมความแรงอะไรพวกนี้เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ต่อนะครับโอเคก็ นิดนึงแล้วกันเนี่ย400เห็นปะ400สมมุติผมออกไอเทมโง่ๆมาชิ้นหนึ่งนะครับ True Damage จาก400ตีโป๊ะ เนี่ยจาก 460 มันจะแรงขึ้นมานิดนึง มันแรงขึ้น 35% ป่ะ เอาจริง 35% มันก็ไม่ได้ดูเยอะอะไรมากนะ แต่ลองแบบออกดาบแดงสัก อ่ะ3เล่มอ่ะ4อ่ะมาตีด้วยแม่900 900 มันก็ไม่แย่นะประมาณนี้นะครับ เอาง่ายๆว่ายิ่งออกของ damage ยิ่งหวดแรงขึ้นนะครับ แล้วขึ้นเซ็กเทาไล่ตบตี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 ไปประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ skill ลึกๆเลยพวกเนี้ยเดี๋ยวผมไปอธิบายอีกทีในเกมนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันยาวไปนะ โอเค ต่อมาในส่วนไอเทมครับ วันนี้ผมเอาเข้าป่า เพราะว่าผมจริงๆต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เล่น ID นี้นะ เพราะ ID ไอเซลเนี่ย25 ดาวตอนเนี้ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเจออดีตกอเลียเจอเม็ดส้มรัวๆอะไรแบบนี้แหละ แล้วผมโซโล่ด้วยนะครับ ก็เลยเอาไปเล่นอีก ID แต่ช่างมันเถอะ มันแค่รีวิวเฉยๆนะ ไอเทม แนะนำ damage อย่างที่บอกเน้น damage แรงๆนะครับ ก็จะออกเป็นดาบฟาร์มเล็กนะครับ แล้วขึ้นมาเป็นดาบฟาร์มกลางในการเร่ง damage หลังจากนั้นออกเป็นรองเท้ากันซีซีได้เข้า fight ง่ายออก fight ง่ายนะครับ ต่อมาเนี่ยผมจะไม่ค่อยเน้นเจาะเกราะเท่าไหร่ คือถ้าเน้นเจาะเกราะเน้นลด cooldown เยอะๆผมไปออก Soul Reaver เลย แต่ว่าถ้าเขาเรียกว่าไม่คิดอะไรก็ขึ้น Soul Reaver เลยก็ได้ แต่ถ้าแบบอยากแรงอ่ะนะครับผมว่าขึ้นเป็น Broken Spear ถึงตัวละครของเรานะทุกคนจะตีเป็น True Damage หลังจากใช้ skill 1แต่มันก็มีช็อตที่มันจะรวมการโจมตีปกติไปด้วยเว้ย เพราะงั้นการออกในส่วนของ Broken Spear มันก็ยังดูโอเคอยู่สำหรับตัวละครของ Volkath ในความคิดผมนะ คนอื่นอาจจะคิดต่างก็ได้ เพราะงั้นเนี่ยผมก็ได้ออกไอเทมที่มันบวก damage เยอะนะครับไอ้ Broken Spear เนี่ยมันบวก damage ต้นเยอะเห็นป่ะ110นะครับถ้าเทียบกับไอเทมชิ้นอื่น 80 60 100นะครับ75 100 70นะครับ200 ก็มีแต่ไอ้นี่แหละที่มันดูแรงจัดๆอยู่อันนึงนะครับแล้วก็เวลาไม่ได้ fight จะวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีค่าเจาะเกราะด้วยผมถือว่าเป็นไอเทม damage ที่แรงมากๆและควรจะออกสำหรับ Volkath อยู่ดีใน patch นี้นะก็ออกมาพอออกมาเสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะไปขึ้นเป็นในส่วนของ Soul Reaver ในการเร่งความแรงนะให้ damage ของเราเนี่ยแรงแซงทางโค้งไปนะครับอาจจะมีเจาะเกราะตี creep แรงขึ้นแล้วก็เป็น Oni Arm หลังจากใช้ skill ไปก็ตบ1ทีก็จะแรงจัดๆเลย combo เราอย่างที่บอกนะเราจะปา skill 2โดนแล้วก็กระโดดตามไป skill 1กวาดติด stun แล้วก็เสียบโป๊ะ1ที damage ก็จะตีตัวบางๆแบบไส้แตกน่าจะมีโอกาส solo queue ง่ายๆแหละถ้ามีเซตนี้แล้วนะครับแล้วก็อาจจะไม่ต้องขึ้น ulti เลยก็ได้นะครับ ประ <coughs> มาณนี้สำหรับเซตไอเทมหลังจากนั้นครับอย่างที่บอกว่า patch นี้มันยิ่ง AD หรือว่า damage ที่บวกข้างหลังเยอะมันจะยิ่งแรงเพราะงั้นเนี่ยเราจะใส่ Ferretooth ไปครับในการเร่ง damage 200 แล้วก็ถ้าศัตรูเลือดต่ำกว่า 50% ก็โดนแรงขึ้น 30% หลังจากนั้นก็ขึ้นเกราะเกิดมากันตายครับถ้าเกราะเกิดใช้ไปเสร็จก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเคี้ยวหรือไม่นะครับถ้าคิดว่าเฟี้ยวฟ้าวก็ออกเป็น Diminisher เพราะ Diminish เนี่ยมันบวก damage 100 หน่วยนะครับก็จะได้ damage ห้อยหลังมาเยอะด้วยสำหรับบางคนที่อาจจะงง damage ห้อยหลังเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ให้ดูนะ อันนี้อธิบายทั้งหมดเลยเดี๋ยวแบบบางคนแม่งงงนะครับ Volkath อยู่ไหนวะ ไอเวนคำอธิบายสกิลแม่งไม่เขียนด้วยอ่ะตรงนี้ใครที่รู้อยู่แล้วอาจจะข้ามไปแบบตรงไอเทมต่อหน้าเลยก็ได้นะครับผมขออธิบายตรงนี้จริงๆเพราะว่าผมเชื่อว่ายังมีคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับสกิล2ของ Volkath เนี่ย เวลาโดนศัตรูรอบแรกเป็น damage รอบที่2เห็นตรงนี้ป่ะครับ มันจะแรงตาม 10% ของ HP ที่เสียไปโดยจะเพิ่มขึ้น 1% นะครับ 1% ทุก 50 โบนัส AD นั่นหมายความว่าไอเทมที่เราออกมาครับทุกคนไอเทมที่ออกมาที่บวก damage ทุกๆ 50 damage จะแรงขึ้น 1% หรือว่าถ้าเรามี damage บวกมา 500 เนี่ยไอตรง 10% เนี่ยก็จะกลายเป็น 20% ถ้าว่าถ้าศัตรูเลือดต่ำกว่า 20% เนี่ยโดนซวกแรกไปไม่เป็นไรซวกที่2ปุ๊บตายเลยนะครับมันก็จะแบบเพิ่มความแรงขึ้นไปเรื่อยๆเพราะงั้นเนี่ยยิ่งออก damage เยอะยิ่งดีแล้วก็ไอ้สกิล1ของ Volkath ก็เหมือนกันนะครับคำอธิบายของมันก็คือ damage จะแรงขึ้นไอ้ true damage จะแรงขึ้นตามไอเทม damage ที่เรามีนะครับเพราะงั้นเนี่ยการเล่นเป็น full damage เนี่ยมันก็จะแรงสุดๆเห็นไหมความเสียหายจริงบวก 35 AD ตรงเนี้ยก็ยิ่งออกของ damage ยิ่งแรงเลยครับประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนไอเทมผมเล่นเป็นเซตนี้พลังแฝงครับเล่นเป็นเซตนี้นะครับฆ่าตายได้เลือดได้ mana มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะฆ่าหรือ assist นะครับแล้วก็อันเนี้ยสำคัญ Bone Cutter เอามาเขาเรียกว่าเวลาต้านทานสถานะอะไรพวกเนี้ยนะครับเวลาเราเข้า fight จะโดน stun จะอะไรจะได้แบบหลุดเร็วๆหลุดง่ายๆแล้วก็ไปไล่หวดไล่ฟาดต่อด้วย ulti จะได้แบบเด้งเลือดเด้งเลือดนะครับแล้วก็ Curse of Death เวลาตีครบ3ทีก็ stack ระเบิดนะครับปาสกิล2แจ๊ะแจ๊ะสกิล1แจ๊ะทุบโป้งนะครับแตกคู่นะครับทั้งในส่วนของ passive ทั้งในส่วนของ Curse of Death damage ก็จะแรงแบบมหาศาลนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของ Act of Sacrifice เร่ง damage Holy Verdict เร่ง damage ให้แรงไป rune ครับอย่างที่บอกเน้นแรงนะครับก็จะเป็น Onslaught Assassinate Dragon Claw นะครับให้แบบพกหายพกหายพกหายนะครับ Challenger Skill ก็เป็นฟาร์มป่า Punish ไปประมาณนี้นะทุกคนในส่วนของรูนไอเทมพลังแฝงนะครับอาจจะพูดยืดเยื้อไปนิดนึงในส่วนตรงนี้เพราะว่าอาจจะมีคนที่ยังไม่รู้จริงๆผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่อาจจะยืดไปนิดนึงในส่วนนี้ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมเลยแล้วกันนะครับว่าวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมการทำ combo เนี่ยมันเป็นประมาณไหนและเราไปสรุปกันตอนท้ายคลิปว่า สรุปมันโหดไม่ขึ้นไหมเก่งขึ้นไหมโกงขึ้นไหมนะครับมีความเห็นยังไงกับ Volkath ที่ถูกปรับมาใน patch นี้คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแล้วก็ถ้าอยากให้ผมเล่นใน live stream ก็มาพิมพ์บอกได้นะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมนะครับทุกคนแล้ววันนี้ครับผมจะพาทุกคนมารีวิว Volkath ใน patch ปัจจุบันนะครับทั้งวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกม การทำ combo และรายละเอียดสกิลต่างๆที่ถูกปรับมา เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับที่สำคัญนะต้องบอกเลยว่าตัวนี้ถูกปรับมาให้ฟาร์มป่าได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับสกิลที่ปรับมาอันแรกเลยละกันนะครับสกิล1ครับเมื่อก่อนเนี่ยจะใช้สกิล1ให้ติด stun เนี่ยมันต้อง combo สกิล2แบบปาไปกระโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใช่ป่ะ patch นี้ครับสกิล1ปาดปุ๊บติด stun เลยนะครับกดปุ๊บติด stun เลยและที่สำคัญเนี่ยเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวละครตัวนี้หลังจากใช้สกิล1ไปเห็นปะ ตีเป็น True Damage 5 วินะครับแล้วก็ไอ้ True Damage เนี่ยมันจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆตาม damage ของเราด้วยเพราะงั้น Volkath build damage ต้องมาครับเกมนี้เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูว่าจะโหดขนาดไหนนะทุกคนนะแนวทางการฟาร์มครับยังเหมือนเดิมครับก็คือฟาร์ม buff ฟ้าตัวเล็กตัวเล็กแล้วถ้าฟาร์มเร็วเกินไปก็สำหรับตัวละครที่ฟาร์มเร็วเกินไปให้มาเอาตัวเล็กอีกกองก่อนค่อยเข้าไปแท็กกลางครับเราจะได้แบบฟาร์มเร็วนะครับแล้วก็ออกไปเติม map ได้เร็วขึ้น combo ตัวละครตัวนี้ยังคงเหมือนเดิมนะครับถึงสกิล1จะ stun ได้โดยไม่ต้องพึ่งสกิล2แต่ว่าก็ต้องปาสกิล2ให้โดนแล้วสกิล1คือจะตาย <laughs> โอ้แม่งแรงจัดเลยอีกทีมนะครับอีกทีมันแรงหรือเราบางวะทุกคนนะครับเนี่ยไปแท็กกลางครับการแท็กกลางคือสิ่งที่ควรทำไม่ว่าจะอยู่ใน rank ไหนนะครับต่อให้ mage จะด่าก็ตามซึ่งจริงๆถ้า mage ด่าคือ mage เล่นไม่ค่อยเป็น <laughs> แท็กไปเลยนะครับมันไม่ได้ดูดอะไรขนาดนั้นนะครับมันทำให้เรารวยขึ้นด้วยนะครับเนี่ย Volkath ครับ combo ปาสกิล2ถ้าสกิล2อะไรล่ะถ้าสกิล2โดนศัตรูแม่งรวมแล้วถ้าสกิล2โดนศัตรูให้กระโดดสกิล2ตามไปแล้วใช้สกิล1ตี1ทีแล้วอาจจะแบบตีไปเรื่อยๆแล้วแบบจังหวะจะวิ่งไล่หรือใกล้ตายก็อาจจะขึ้นม้าแล้วก็ไล่กระทืบสำหรับรายละเอียดสกิลเดี๋ยวผมค่อยอธิบายนะครับเผื่อแบบบางคนยังไม่รู้แต่คนที่รู้แล้วดูการเดินเกมก่อนการเดินเกมครับปาสกิล2ให้โดนซึ่งส่วนตัวมองว่าถือว่าเป็นเรื่องยากพอสมควรนะครับเล่น Volkath แนะนำว่าให้ดักพุ่มถ้าศัตรูแบบเดินหล่อนเข้ามาเดินพลาดเข้ามาเราจะเล่นง่ายกว่า ปาสกิล2พุ่งสกิล1เฮ้ยปาสกิล2พุ่งสกิล2ยัดสกิล1แล้วก็จังหวะไล่ก็เปิด ulti ครับไล่ทุบปักปักปักประกักประกักประกักตีไปเรื่อยรายละเอียดสกิลเดี๋ยวผมค่อยอธิบายนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ดูการเดินในช่วงต้นเกมcombo เห็นปะปา2พุ่ง1ปา2พุ่ง1แล้วก็วิ่งหนี <laughs> วิ่งหนีไปนะครับหลังจาก ulti หมดตัวเราก็เป็นแค่ตัวกระจอกตัวหนึ่งนะครับหลังจาก fight เสร็จนะครับจริงๆถ้าเก็บ objective เก็บอะไรได้เนี่ยก็ให้เก็บแล้วก็กลับมาฟาร์มต่อวนแบบนี้ไปเรื่อยๆครับฟาร์ม buff ฟ้าตัวเล็กตัวเล็กนะครับแท็กกลางเอา wave creep ตัวเล็ก buff แดงตัวเล็กอะไรเงี้ยแล้วก็วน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 ไปเรื่อยๆนะครับเอา objective เดินดักไล่บวกประมาณนี้โอเคต่อมาเดี๋ยวผมขอมาแนะนำในส่วนของสกิลบ้างนะครับเผื่อใครที่แบบเอ้ยไม่เล่น Volkath นานกูลืมไปหมดแล้วพี่ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยครับ passive ครับ Volkath เวลาตีเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์ปีศาจอยู่นะครับสัญลักษณ์ปีศาจเนี่ยเวลาตีครบ4 stack เมื่อไหร่ครับสัญลักษณ์ปีศาจจะระเบิดออกมาครับทุกคนและทำ damage ใส่ศัตรูค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะครับแล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์โล่ด้วยนะครับเอฟเฟกต์โล่ตาม damage ถ้าจำไม่ผิดนะหรือว่าตามเปอร์เซ็นต์เลือดนี่แหละ 15% หรือ damage เนี่ยผมไม่ชัวร์นะครับเด้งขึ้นมาแล้วไอ้นั่นน่ะมันจะทำให้เราอึดขึ้นแต่ว่าสัญลักษณ์โล่มี cooldown ประมาณ8วิครับคือแบบเวลาเราใช้ combo เสร็จใช่ปะโล่เด้งขึ้นมาปุ๊บมันไม่ได้แบบตีเสร็จปุ๊บครบ4ทีโล่เด้งมาเสร็จปุ๊บเราตีต่อโล่เด้งโล่เด้งไม่ใช่มันจะเด้งแค่รอบเดียวแล้ว cooldown 8วิถ้าจะรอโล่เด้งอีกรอบก็คือต้องรอ8วิประมาณนี้คือ passive สกิลหนึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับเนี่ย ปาไป stun เห็นไหมไอ้ที่ศัตรูโดน damage แรงๆอ่ะก็คือแบบ stack เราระเบิดครับ stack ปีศาจระเบิด มันก็จะแรงแบบจัดๆแบบบึ้มเห็นไหมโดนหนึ่งทีแล้วมีโลเด้งถ้าแบบ8วิทุกๆ8วิประมาณนี้นะครับ skill 1ก็ปาดรอบตัวเป็น damage stun นะครับการโจมตีหลังจากนั้นเป็น true damage ถ้า damage เยอะก็ยิ่งเป็น true damage แรงขึ้นด้วยก็แจ่มอยู่แหละนะครับ buff มาค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลย skill 2อย่างที่เห็นนะครับปาไปโดนครั้งแรกครับเขาเรียกว่าปาไปโดนครั้งแรกเนี่ยมันจะติดสัญลักษณ์ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเราไปซวกครั้งที่2อ่ะมันจะเป็น damage ที่แรงขึ้นนะครับซึ่งซวกครั้งที่2อ่ะจะแรงตาม HP ศัตรูที่หายไปหรือง่ายๆมันคือ execute นั่นแหละครับเวลาเราซวกเห็นปะคือยิ่งไอเทม damage เราเยอะมันยิ่งซวกแรงขึ้นยังไงเดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้คือมันจะเขียนว่าทุกๆ50 damage ที่เสริมเติมแต่งมามันจะทำให้เปอร์เซ็นต์เลือดที่หายไปแรงขึ้นอีก 1% เหมือนกับทุกๆ50 damage ที่เพิ่มอ่ะไอมันจะเหมือน execute เพิ่มขึ้น 1% เลือดเช่นเรามีไอเทมใช้ซื้อไอเทมมาเลยนะทุกคน500นะครับบวก damage 500ไอเปอร์เซ็นต์เลือดที่มันหายไปอ่ะจาก 10% จะเป็น 20% นะครับคือศัตรูเลือดต่ำกว่า 20% โดนซวก skill 2ครั้งที่2เนี่ย ตายเลยนะครับไม่ต้องพึ่งอะไรเลยแบบตายเลยประมาณนี้นะครับสำหรับ skill 2อาจจะฟังดูงงๆผมอาจจะอธิบายงงๆนิดนึงต้องขอโทษด้วยนะครับแต่เอาง่ายๆว่ายิ่ง damage เยอะขึ้นอ่ะไอ้ skill 2มันยิ่งโคตรแรงเลยแรงเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยประมาณนี้นะครับ ulti ก็ขี่ม้าไปเก่าครับจังหวะขี่ไปก็รู้สึกว่าจะล้างสถานะนะครับแล้วก็เวลาไล่ฟันศัตรูไปเนี่ยนะครับมันจะฟันเขาเรียกว่าฟันตัวหนึ่งจะเด้งเลือดคืนมา 6% นะครับ จับมือแปะ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมเวลาฟันเลือดจะเด้งเลือดจะเด้งเลือดจะเด้งเด้งดุ่มเด้งดุ่มเด้งดุ่มแล้วก็เวลาลงมาครับจะเป็นอมตะ 3.5 วินะครับจะเป็นอมตะ 3.5 วิแล้วเข้าสู่โหมด Overlord ครับซึ่งเป็นโหมดใหม่ของคอนต้นนั่นเอง <laughs> เข้าสู่โหมดคอนต้นนะเป็นฮีโร่คอนต้นมาเนี่ย <laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับ ulti แล้วก็ skill 1 skill 2ของ Volkath เห็นไหมแจะแรงไหมทุกคน เนี่ย combo มันมีแค่นี้ครับหลักๆเลยก็คือ skill 2ให้โดน2ระยะ1แล้วตีแปะนะครับทุกครั้งที่เราใช้ skill ใส่ศัตรู passive ของเราจะเด้งเสมอนะครับ skill 2โดน1ทีก็เด้ง1ครั้งนะครับเนี่ยเด้งปึ๊ก ปั๊บตัวตาย <laughs> ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้เรามองใน minimap เราเห็นอยู่แล้วนะว่าคิวเลนมันวิ่งเข้ามาในพุ่มนะครับเราก็ปาเช็คไปครับ เขาคิดว่าเราไม่เห็นเขาจะรอเซตหย่อเรานะ ทำไม่ได้หรอกครับ <laughs> บอกเลยทำยากครับการเดินเกมก็ประมาณนี้เวลาไม่มีอะไรบวกเราก็เดินไปฟาร์มนะครับเวลามีอะไรบวกเราก็เดินไปบวกนี่รู้ได้ไงด้วย กู hack map มั้งนะครับ ผม hack map แหละลูกเพจนะครับทุกท่านผม hack map ผม hack map แต่รั่ว ไปเดินฟาร์มครับ ข้อดีของตัวละครตัวนี้คือถ้าได้ fight จับมือโดนผมว่าเก่งผมว่า buff มาโหดขึ้นมากๆนะเนี่ยถ้าจับมือโดนเห็นไหมเขาเฮือเฮือเฮือนะครับผมว่าเก่งขึ้นแบบพอสมควรเลย แต่แว่ครับเนี่ยคือถ้า skill หมดนะครับหรือจับมือไม่โดนก็เป็นตัวกระจอกตัวหนึ่งเลยซึ่งถ้าให้เทียบนะครับระหว่างไบรท์ที่เป็นอมตะคล้ายๆกันกับหลวงพี่ Volkath ผมว่าแผ่นนี้ Volkath buff ขึ้นมาได้เร้าใจพอสมควรเลยนะครับถ้าไม่เอาไปเล่นป่าผมกะจะเอาไปยืน offlane อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เอาไปยืนหรอก
เตรียมบุก
<laughs> ยังไม่ได้เอาไปยืนหรอกเอาเข้าป่ามารีบทำคลิปก่อนเพราะว่ามันเพิ่งปรับมาวันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันก่อนว่าเฮ้ยปรับมามันน่าสนใจขนาดไหน แรงขึ้นขนาดไหนแต่เดี๋ยวรอของเต็มก่อนนะครับแล้วจะได้รู้เลยว่าพุ่งแซบด้วยเฮ้ย map โคยไรศาสตร์โอ้ยคนแซบ สจวตมันแซบ เอาเรื่องว่ะ สจวตมันแซบนะครับสจวตมันแซบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ค่อยล่อแม่ง เนี่ยไม่มีอะไรทำก็เดินฟาร์มครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่มีอะไรทำก็เดินฟาร์มแล้ว skill หนึ่งผมว่าแจ่มขึ้นนะ skill หนึ่งปาดแล้วติด stun เลยเนี่ยนะครับแต่ตัวเราถ้าจะให้แรงอย่างที่บอกแหละต้องไม่โดนเฉยเลย ปามือไม่โดนเฉยผมคิดว่าโดนนะเมื่อกี้ เฉียวตูดไปนิดนึงครับ ถ้าปาโดน skill หนึ่งปาดปุ๊บติด stun ปุ๊บตี true damage ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ คือ Volkath อะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อย่างที่เห็นเนาะมันจะแรงเพราะว่า stack มันครบ 4 เว้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
หลายคนเนี่ยเฮ้ย Volkath ไม่มี damage เลยหรอกตีปกติไม่แรงเลยแล้วอยู่ๆโดน combo หนึ่งชุดก็เบี้ยไส้แตกอะไรเงี้ยนะครับ combo ชุดหนึ่งก็อย่างที่เห็นแหละนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ปา skill 2โดน2 ทีนับ2 stack skill 1โดนนับ3 stack แล้วก็ ulti เอ้ยตี1ทีแป๊ะนับ1 stack ก็ครบ stack แตกก็จะเห็นว่ามันแรงขนาดนั้นนะครับ หวดปั๊บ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 นะครับ หวดแบบคนบ้าคลั่งเนี่ย คนเถื่อนคนเถื่อนไม่คนเถื่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ประมาณนี้ ใช้คำว่าประมาณนี้กับ Volkath ใน patch นี้ก็จัดได้ว่าแข็งแกร่งแหละนะครับแข็งแกร่งแหละแต่ว่ามันจะแข็งแกร่งกับพวกที่ผมว่าบางตัวละครบางๆที่แบบไม่ใช่แท้งขนาดนั้นเพราะต่อให้ผมใช้คำว่าต่อให้เป็น true damage นะทุกคนแต่ true damage ในที่เนี้ยที่อันนี้เฉยเลย true damage ในที่เนี้ยมันเป็น true damage ที่ ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอะทุกคนแล้วคือถ้าเจอตัวอื่นๆต่อให้แม่งตีแบบทะลุเกาะทะลุอะไรก็จริงแต่เลือดเขาเยอะบางทีเราก็ตีไม่ค่อยเข้าเว้ยอันนี้ผมก็ถือว่ายังค่อนข้างที่จะไม่เหล่าใจผมสักเท่าไหร่นะในจุดนี้นะมาจุดเดิมที่ตายอีกแล้วเนี่ย คิวเลนแม่งก็เปรี้ยวครับนี่ขี่ม้าเอ้ยไม่ใช่ขี่ม้าที่เปิด ulti เห็นว่า stack เราแบบถ้าเยอะๆแม่งฟันโคตรแรงเลยนะครับทุกคน ขึ้นไปแล้วก็เวลาลง ulti ครับเราเป็นอมตะ 3.5 วิครับโคตรเฟี้ยว เนี่ย 3.5 วิก็เป็นอมตะที่ค่อนข้างที่จะนานครับ แต่ว่าถ้าจะให้ buff ให้โกงนะอันนี้แนะนำ GM นะครับ buff ให้โกงคืออะไรรู้ป่ะทุกคน ทำให้ ulti ของแม่งแรงเท่าสมัยมันโกงอะ แล้วก็ขี่แล้วก็แบบเวลาขึ้น ulti ไม่สามารถจะโดน stun ได้อะไรเงี้ยไม่มีใครหยุดลังนะครับไม่มีสถานะลดความเร็วอะไรได้เนี่ยโกงชัวร์นะครับแต่เขาคงไม่ปรับแบบนั้น <laughs> เขาคงไม่ปรับแบบนั้นให้เราถูกไหมปรับแบบนั้นมันจะโกงเกินไปนะทุกคนนะขี่แบบขี่เร็วจัดๆนะครับ ขี่ไวกว่าบีเจนแบบจังหวะขี่เต็มอีกอะไรเงี้ยนะครับอันนั้นนะก็จะโกงไปหน่อย
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
แต่ผมว่าปรับอันนี้มาก็ แรงอยู่นะครับแต่ ulti มันก็เหมือนกับ แรงที่มันควรอยู่อะในตอนเนี้ยผมว่านะ Overlord ulti สถานะ Overlord นะครับสถานะ Volkath เลยนะสถานะคอนต้น ก็แต่ได้ว่าโอเคสำหรับผมแต่อาจจะเอาไปยืน offlane น่าจะเร้าใจกว่าในการมี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
flicker ไล่ล่านะครับ แล้วก็ ผมว่า skill หนึ่งระยะ stun มันไกลพอสมควรเลยนะครับจากที่เห็นไปเมื่อตะกี้นะครับ ไกลมากเลยนะ อยู่เลยขื่อไปยังโดนเลยเนี่ยดูดิ เกินระยะหรือเปล่าเนี่ย skill หนึ่งเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าแบบอนาคตจะเป็นยังไงสำหรับตัวละครตัวนี้แต่ส่วนตัวผมมองว่า ถ้าให้ rank ก็คงจะเป็น B บวกอะครับอันนี้ในความคิดผมนะคนดูคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะเฮ้ยมันอยู่ rank อะไรมันปรับมาเนี่ย
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ยังไม่ทันกด skill หนึ่งเลยว่าเมื่อกี้ จับมือโดนแบบน่ารักเซ็กซี่เลย แล้วเขาก็โดนขยี้ไปฮะ ulti หมดคือต้องถอยนะ ถ้าไม่อยากเข้าไปแบบเข้าไปตายเข้าไปแลกอะไรเงี้ย ulti หมดก็ถอยได้แล้วครับ จริง Volkath เล่นเคียวก็ได้นะเคียวด้วยเอาเคียวมาด้วยเข้ามาด้วย
คลิปเลนมังกรที
เคียวมาด้วยไปเรื่อยๆเดิน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
จับมือไปหนึ่งทีแล้วก็เล่น รอ ulti ก็ได้ครับไม่มี ulti ก็ไม่ต้องเล่นเนี่ย
ไม้ด้วย
ผมว่ามันก็แข็งแกร่งดีในมุมมองผม แต่อาจจะไม่ใช่ตัวละครที่เอาไปแบกใครได้ดูดิเล่นแบบอันนี้ผมเอามาเล่น ID หลักแต่ว่าใช้คำว่า ID หลักดาวน้อยกว่า ID รองเยอะมากๆนะเพราะว่าถ้าเอาไป ID รองผมว่าอาจจะไม่ได้รีวิวอ่ะอาจจะโดนเขากระทืบเยอะไปอ่ะนะครับ ID รองมันน่าจะยากไปใช่ Volkath ผมยังไม่ได้แบบปลื้มมันขนาดนั้นอันนี้แค่เอามารีวิวเฉยๆนะครับ ID รองเจอแต่อดีตกอเลียด <laughs> เจอแต่อดีตกอเลียดเม็ดส้มตัวเปรตเลยไม่รู้นะครับแทนที่ได้รีวิวมาโดนตบเฉยนะไม่ไหวไม่ไหว <coughs> ถ้าตัวละครที่ผมมองว่าแบบมันเล่นยากอ่ะผมจะมารีวิว ID หลักนะครับแต่ถ้าตัวละครที่แบบเอ้ยเป็นตัวโกงเป็นตัวเทพอยู่แล้วอ่ะผมจะไปรีวิว ID รองนะครับ ฟังดูแปลกๆนะ ID หลักดาวน้อย <laughs> ID รองดาวเยอะ ประมาณนี้นะครับนี่ผมก็ดักพุ่มนะ คือถ้าไปใน rank แบบ supreme บวกๆอะไรเงี้ยแม่งต้องวิ่งผ่านมาตรงนี้ทุกคนอ่ะไอ้เชี่ยนี่แม่งไม่ผ่านแล้วแม่งวิ่งโง่ วิ่งหนีกันหมดครับ หรือว่าผมไม่โผล่แบบอยู่ๆมันก็เก่งขึ้นมาอีกที เหลือจะเชื่อ รอฮะเดิน combo เดิมนะปา skill 2นะครับพุ่ง skill 2ตามถ้า skill 2ติดก็ไหลไล่ฆ่าครับ
ถูกโจมตี
2 2 1 ตี แรงชัวร์2 2 1 ตี ulti โอ้เชไม่ทัน ulti เลยตาย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
แรงจัดแล้วก็อย่ารีบลงมานะครับเพราะถ้าลงมาเนี่ยเราจะนับเขาเรียกว่านับอมตะเลยนะเราจะอยู่อมตะร่างนี้ไปก่อนนะครับ โชะโชะ เป็นไง damage หนักหน่วงแบบเตาะเตาะเตาะ damage แบบ damage และปา skill ปา skill ดักดูที่รูเดิมนะ ไม่ได้ ปาโดนก็ได้ฆ่าอีกตัวครับ combo 4แจ๊ะของเรานี่คือแบบโคตรโคตรแรงเลยแถบนี้4แจ๊ะคือเทพจัดนะครับแต่รู้สึกว่า skill 2โดน nerf ลงมานะ นี่เราก็รอ ulti รีนะเผื่อแบบคิวเลนโผล่มาได้อันอะ ไม่ร เผื่อคิวเลนโผล่มา ulti ไม่ดีเลยสัส แม่งเอ้ย โคตรเศร้าโคตร sad เผื่อ ulti รีเท่ากับตายก่อนนะ แล้วก็อย่างที่บอกนะยิ่งไอเทม damage เยอะ JOP TikToker หรือเปล่าครับ ผมเป็น TikToker เหรอวะ ผมไม่อยากนับตัวเองเป็น TikToker เลย เป็นก็ได้ เป็นก็ได้เป็นก็ได้นะครับผม JOP TikToker ครับชื่อเท่ TikToker ในช่วงนี้ผมไปไลฟ์ในบ้านดำอยู่นะ TikTok อยู่แต่ว่าใช้คำว่า ผมโฟกัสที่บ้านแดงแล้วผมโฟกัสที่ YouTube แล้วกันนะก็ถ้าใครดูก็มาดูใน YouTube กันดีกว่านะครับบ้านดำผมไม่ค่อยเห็นยอดอะนะครับลง stream ไปก็ไม่เห็นยอดแล้วก็เลยแบบไลฟ์บ้านแดงดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวจะนอกเรื่องไปนะครับอ่ะ อย่างที่เห็นครับมีใครมีความคิดเห็นยังไงกับตัวละครตัวนี้สามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้นะครับส่วนตัวผมมองว่ายังเล่นยากอยู่ให้5ยอบเฮ้ย มันแซบจังว่าไอ้จวดเดี๋ยวมึงเจอกูนะครับถ้าผมเล่นตัวอื่นนี่แม่งเละไปแล้วไอ้เวน กูมาเล่นไอ้ วอขวดเนี่ยนะครับวอหัวขวด ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเล่นยากอ่ะมันต้อง skill 2โดนอ่ะถ้า skill 2ไม่โดนก็คือแบบอ่อนอยู่อ่ะนะครับ แต่ระยะ skill 1ค่อนข้างจะกว้างเลย แล้วก็ skill 2ครับถ้าแจ๊ะครั้งที่2หรือแจ๊ะครั้งแรกไปแล้วศัตรูตายจะรี skill 2เลยนะครับ ปา skill โดนนะมึง ไซแตก แล้วก็จริงๆผมว่า Volkath กับไอเทมเปิดตาไม่แย่นะครับ เพราะมันจะ slow ศัตรูนะอันนี้มีอาญาอยู่บนหัวด้วยนะครับ แจ๊ะโดนแจ๊ะตายเห็นปะตายเสร็จปุ๊บ skill 2รี cooldown เลยแล้วก็ขึ้น มันแรงจังวะคนดู อันต่วยผมเนี่ย อันต่วยอันเต่าผมเนี่ย แรงจัดเลย โอ้โหถ้าผมแจ๊ะโดนอีกทีนะแม่งก็ได้ quad kill เหมือนเดิม คือตัวมันเห็นปะ ulti หมดอะไรหมดแม่งก็แบบไก่แล้วครับแล้วทำไมผมฆ่าไป20แล้ววะ อย่ารั่ว ผมจะรั่ว ฆ่า20แล้วเหรอ25 0ไม่มี assist เลยครับคืออันนี้มีความหมายอยู่2อย่างคืออย่างแรกเลยคือเพื่อนเราไม่ได้อะไรเลยแบบไม่ค่อยทำอะไรเลยอย่างที่2เลยคือ damage เราเนี่ย โคตรแรงนะครับเพราะว่ามันไม่มี assist เลยคือ damage คือแบบปิดอยู่ตลอดเลยแบบไม่มีใครมาแย่งเราได้แล้วก็เราไม่ได้ assist เลยนี่หมายความว่า damage เราแรงมากๆนะ คือแบบซวบหายซวบหายซวบหายอาญาไม่ได้ล้านเลย ผมว่าก็ ส่วนตัวก็ถือว่าแรงสัสๆอ่ะ <laughs> ให้พูดตรงๆก็คือแรงสัสๆเลย Volkath patch เนี้ยนะครับแล้วก็การปรับครั้งนี้มาทำให้ เวลาเราใช้ skill 1ใช่ปะไอ combo ของเราอะเวลาใช้ skill 1เสร็จปุ๊บ ได้ true damage แล้วขึ้นม้าเซ็กเทาไล่ฟันมันก็จะไล่ฟันเป็น true damage ตรงเนี้ยคือสิ่งที่ผมมองว่ามันปรับมาได้แบบดีเยี่ยมนะครับดีเยี่ยมดีเยี่ยม ก็คือเมื่อก่อนขึ้นม้าเซ็กเทาไปก็ไล่ฟาดปกติถูกป่ะตอนนี้แม่งแบบขึ้นม้าไล่ฟาดเป็น true damage เลย <laughs> ฮือฮ่าฮือฮ่าฮือฮ่าผมว่าก็แจ่มดีนะครับอย่างเงี้ยมาดักครับดักรอเขาเดินมาแบบสวยๆครับเดินผ่านมาก็จับปุ๊บปั๊บ แล้วก็วิ่งหนี เพราะมันมาปิดเยอะนะครับมันมาปิดเยอะ แต่ถ้ามันมาเยอะแบบมาแบบเนี่ยเอาหน้ามารับแบบเนี้ยเราก็พอที่จะเข้าไปแจ๊ะเขาได้อยู่เนี่ยแจ๊ะซัดด้วยความจริงแล้วเปิด ulti แม่งทุบแบบโคตรเลย คนดูไอ้ชิบดูมันแทงเลยโคตรน่าเกลียดครับ แทงโคตรจะแรงครับไม่เสียบหายเสียบหายสายเหียบหมดเนี่ย แรงมากแรงแบบพี่จองแรงมากนะครับ แรงสุดๆแรงจัดๆครับ นี่แจ๊ะโดนนะแจ๊ะซัดด้วยความจริง skill หนึ่งเนี่ย อย่างที่บอกหลักๆเลยคือยังไงก็ต้องใช้ skill หนึ่งให้โดนนะครับควรนะครับเพราะมันจะเป็น True Damage ครับในการไล่ฟันในการขี่เซ็กเทาในการทำอะไรก็ตามเนี่ยควรนะครับใช้ skill หนึ่งก่อนเสมอเสมอสมีสมีนะครับถ้าไม่ใช้เนี่ยไม่ควรนะ ไม่ควรไม่ควร skill หนึ่ง True Damage แล้วก็ไล่สับปุ๊บฟับปุ๊บฟับปุ๊บฟับนะ แค่นี้นะครับการเล่นของมัน24 kill กูบ้าไปเลย บ้าไปเลยเคซี่ ให้5ยอบเป็นไงล่ะ ยอบเดียวก็ล่อไป24 kill ละ5ยอบนี่ไม่ล่อไป100 kill แล้วพ่อ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แต่ผมก็ต้องมองนะว่ามันอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับใน rank ที่สูงขึ้นแต่เดี๋ยววันนี้ถ้าใครดูคลิปนี้เสร็จนะครับแล้วดูในช่วงประมาณสัก 5-6 หรือว่า1 ทุ่มประมาณนี้นะครับ 5-6 โมง 1 ทุ่ม อาจจะเห็นผมใน live stream แล้วมาขอได้นะครับมาขอ Volkath offlane ได้ถ้าผมได้ตำแหน่ง offlane เดี๋ยวลองนะครับเดี๋ยวลองเล่น Volkath ให้ดูผม solo ID หลัก อาจจะยากนิดนึงนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โดนปา skill โดนปา skill แบบเสียวเสียวกรุบเสียวกลับ เจ็บว่ะโดนเข้าไป เนี่ยผมปามือโดนนี่คือสับพวกนี่ไส้แตกอยู่ แต่ว่าไม่น่าจะชอบตัวละครที่เป็น True Damage ดูทรงละเอ้ยไม่ชอบตัวละครที่อมตะกับกายภาพอะ ต่อให้ฟันเป็น True Damage ก็ เรียบนะจับมือไปหนึ่งทีก็พุ่งปาดปั๊บ ปั๊บ เห็นไหม มองทันไหมย้อนกลับไปดูได้นะโจ๊กเกอร์โดนผมฟาดตายนะครับเมื่อกี้ จังหวะเลือดเขา 80% แล้วก็ขึ้นปุ๊บแล้วผมปาดหนึ่งทีอะตายเลยนะ ตายแบบตายจริงๆอะนะครับตายจริงจังอะนะครับก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันแรงจากอะไรแต่ก็นั่นแหละครับใจแตกครับ ประมาณนี้นะครับกับการเล่น Volkath ใน patch ปัจจุบันนะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนิดนึงคลิปนี้อาจจะไม่ได้ rank สูงนะครับด้วยความที่อยากจะรีวิวแล้วอยากจะได้คลิปเร็วๆนะครับถ้าเล่น rank สูงอาจจะใช้เวลาประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงในการทำคลิปแต่ rank ID หลักนี่ผมคลิปเกมเดียวก็พอแล้วนะครับ เกมเดียวก็เหลือแล้วแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใน stream นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับอยากดูคลิปตัวอะไรแนวทางการเดินเกมตัวไหนก็คอมเมนต์ขอกันมาได้ละกันนะครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับหรืออยากดูแนวทางการเดินเกมใน Supreme คอมเมนต์มาได้อยากดูผมขึ้น Immortal คอมเมนต์มาได้มาให้กำลังใจกันได้ใน stream นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับเพื่อนกูฆ่าสูตรแล้ว <laughs> ไปแล้วสวัสดีครับ